ประกาศโรงเรียนบ้านหนองบัวเงิน เรื่องการงดรับและให้ของขวัญในเทศกาลปีใหม่ หรือโอกาสอื่นใด No Gift Policy ด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้ประกาศเจตนารมณ์การต่อต้านการทุจริต และมอบนโยบาย No Gift Policy ของกระทรวงศึกษาธิการ เนื่องในวันต่อต้านการคอร์รัปชันสากล ภายใต้แนวคิดกระทรวงศึกษาธิการโปร่งใสไม่ทนต่อการทุจริต ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อสร้างความตระหนักกระตุ้นปลูกจิตสำนึกในการไม่ยอมรับและไม่ทนต่อการทุจริต ให้กับบุคลากรในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ รวมถึงการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ดังกล่าว โรงเรียนบ้านหนองบัวเงินตระหนักถึงความสำคัญของการปลูกจิตสำนึกในการไม่ยอมรับและไม่ทนต่อการทุจริต พร้อมกำหนดมาตรการป้องกันการทุจริตและประพฤติมิชอบ รวมทั้งส่งเสริมค่านิยม ทัศนคติ จิตสำนึก และพฤติกรรมของบุคลากรในโรงเรียน เพื่อหลีกเลี่ยงการกระทำอันมีผลต่อดุลยพินิจหรือการตัดสินใจในการปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งนำไปสู่การเลือกปฏิบัติ หรือก่อให้เกิดผลประโยชน์ทับซ้อน ดังนั้น โรงเรียนบ้านหนองบัวเงินจึงประกาศงดรับและให้ของขวัญในเทศกาลปีใหม่ หรือโอกาสอื่นใด โดยสามารถแสดงความปรารถนาดีต่อกันด้วยวิธีการใช้บัตรอวยพร การอวยพรในสังคมออนไลน์ หรือการทำจิตอาสา แทนการให้ของขวัญ จึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกัน และถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด